ททบ 5 ร่วมกับ กสทช.เสนอรายการก้าวมั่นคง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงลุงป้าป้าเขาน่ารักกันมากเนาะ
ใช่แล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีน้องก้าวมั่นคงด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นคำกล่าวทักทายค่ะ ที่บอกเล่าถึงความเป็นตัวตนของชาวลาวเวียงตำบลหาดสองแควอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เขาไม่มีหาดนะคะ แต่เขามีหาบจังหัน พร้อมด้วยประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สวยงาม วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ
ไปกันเลยครับ แสงสลัวจากไฟนีออนค่อยๆดับลงพร้อมกับแสงย่ำรุ่งเริ่มสาดส่องไปทั่วบริเวณชาวบ้านในพื้นที่ต่างเร่งรีบเตรียมสำรับเพื่อให้ทันใส่บาตรประเพณีนี้ชาวลาวเวียงบ้านหาดสองแควเรียกว่าการตักบาตรหาบจังหันในประเทศไทยพบที่อำเภอเชียงคานและที่นี่บ้านหาดสองแควครับ การตักบาตรหาบจังหันเป็นประเพณีสืบทอดมาจากบรรพบุรุษซึ่งทุกเช้าชาวบ้านจะตักข้าวใส่บาตรพระเพียงเท่านั้นส่วนสำรับข้าวหวานจะตั้งเชิงไว้หน้าบ้านผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็จะนำติดตามไปถวายเพลครับ
ชุมชนหาดสองแควนะคะเป็นชุมชนลาวเวียงนะคะที่อพยพมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่3นะคะสืบเอาในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะคะมาใช้ในหมู่บ้านเช่นการแต่งกายภาษานะคะแล้วก็วัฒนธรรมตักบาตรหาบจังหันนะคะที่เราเอามาเป็นจุดขายรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะสามารถพบเห็นแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเสริมรายได้ให้กับชุมชนเราค่ะ
ประเทศไทยมีชุมชนที่พูดจาภาษาลาเวียงกระจัดกระจายอยู่ในหลายตำบลค่ะ ที่อุทัยธานีก็ใช่ลพบุรีก็ใช่ รวมถึงที่นี่อุตรดิตถ์ซึ่งแต่ละตำบลค่ะ เขาก็พยายามสืบสานวัฒนธรรมถิ่นที่มีมาอย่างยาวนานเพื่อไม่ให้สูญหาย ถือเป็นความโชคดีของคนไทยค่ะ ที่ได้ทราบถึงเรื่องราวอันน่าภาคภูมิใจของพวกเขาค่ะ
ชาวบ้านหาดสองแคว นำเสนอวัฒนธรรมผ่านวิถีชีวิตที่เรียบง่ายด้วยการแต่งกายและภาษาอันเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงการเป็นลาวเวียงอันน่าภาคภูมิใจ
ผ้าถุงเวลาไปทำบุญก็ใส่ผ้าสีสดๆสีสดๆ
แล้วประเพณีหรือว่าความเป็นอยู่อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อประเพณีวัฒนธรรมของที่นี่เนาะก็ยังติดตามตนมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะที่เด่นชัดเลยเป็นตัวตนเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือตักบาตรหาบจังหันนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือประเพณีที่ยังทำกันอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ ติดตามตนมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วก็เราก็อนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามที่บรรพบุรุษเราทำไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็สืบต่อส่งต่อเมื่อวานก็ส่งต่อไปรุ่นหนึ่งแล้วค่ะเด็กก็มาศึกษาเรื่องอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ
จากการนำจุดเด่นของหมู่บ้านมาเชื่อมโยงกับถนนสายวัฒนธรรมส่งผลให้มีผู้สนใจเที่ยวชุมชนมากขึ้นต่อเนื่องไปยังภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สามารถทำงานประดิษฐ์ฝีมือได้ซึ่งจะเป็นช่องทางกระจายและจำหน่ายสินค้าในชุมชนอันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสนับสนุนการสร้างโอกาสและความเสมอภาคของสังคมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสให้เข้าถึงแหล่งทุนสร้างภูมิคุ้มกันและเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่นรวมถึงการสนับสนุนการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เรื่องของตั้งแต่คุณภาพชีวิต เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับความอ่อนโยนต่างๆการแลกเปลี่ยนนะครับและการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันจะทำให้เด็กนะครับที่จะโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ เรื่องของเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนที่เป็นวัยแรงงานที่ต้องมาดำเนินการนะครับ
ค่ะ
อยากให้อยู่ในพื้นที่มีอาชีพเสริมไม่ต้องไป เล่เหตุเล่หอนเล่ร่อนไปที่ต่างจังหวัดนะครับก็อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวขยายพูดง่ายมีคุณพ่อคุณแม่อยู่มีลูกอยู่เพื่อความอบอุ่นนะครับเด็กได้มีกำลังใจด้วย
ค่ะ ค่ะ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของชาวหาดสองแควอุตรดิตถ์ถือเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะของการสร้างความสมดุลไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตถึงเวลาแล้วนะคะที่คนไทยทั้งประเทศค่ะต้องร่วมกันผลักดันประเทศด้วยการสร้างศักยภาพด้านต่างๆเพื่อให้ประเทศของเราก้าวไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนวันนี้ค่ะเราจะลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะของแม่น้ำสองสีสองสายในตำบลหาดสองแควค่ะต้องบอกว่าเป็นจุดธรรมชาติที่สำคัญนะคะแล้วก็สวยงามอย่างเหลือเชื่อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ